สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Instagram ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะ เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ ส่วนบริการตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ส่วนลิงก์ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่ IG ของเรา เราก็เปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเรากดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะมาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารเติมขั้นต่ำ1บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะเติมขั้นต่ำ20 บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปนะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วกดยืนยันข้างล่างตรงนี้เลยค่ะอันต่อมาค่ะเป็นแอปอังเปา Wallet ค่ะแล้วก็ดำเนินการในแอปอังเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะจากแอปอังเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะแล้วกดยืนยันข้างล่างตรงนี้เลย อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่รหัสออเดอร์ลงไป ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตั๋วข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Instagram ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่ 42 คนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราไวจริงๆเลยค่ะ เพียงไม่กี่นาทีเอง ยอดก็ขึ้นมาให้แล้วนะคะ หากเกินไปนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์เนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ